ขอเสียงปรบมือดัง ๆ เลยนะคะต้อนรับคุณแซมคิวกอผู้จัดการแผนกวิศวกรรมควบคุมคุณภาพสายงานประกันคุณภาพนิวทริไลท์และคุณสิทธิชัยภูลผลผู้แปลภาษารับเชิญครับ ขอเสียงปรบมือครับ
สวัสดีครับ Hello everyone, and hello to everyone that is watching on the live stream. My name is Sam Kilgore. I work at Amway, and I'm here to talk to you about one of the most important ways that Nutrilite proves better than any other global supplement brand. And I'm going to start by telling you a little story.
สวัสดีครับ นี่คุณแซมคิวกัวนะครับผมเขาทำงานกับ Amway วันนี้ครับเขาจะมาบอกเราว่า Nutrilite เนี่ยทำไมถึงดีกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอื่นๆนะครับผม
Now, start with what is traceability? Well, it is defined as the ability to track and follow an item through all stages of production, processing, and distribution.
Traceability ก็คือการตรวจสอบย้อนกลับนะครับผม มันคือความสามารถในการติดตามและตรวจสอบผลิตภัณฑ์ผ่านทุกขั้นตอนของการผลิต การแปรรูปและการกระจายสินค้าครับ
And the basic requirement of any traceability program is to provide detailed answers to three very simple questions.
ไอการตรวจสอบย้อนกลับหรือ traceability คืออะไรเนี่ย มันมีอยู่ 3 คำถามครับที่สิ่งนี้ต้องตอบได้
First, where did it come from, including when and from whom?
อย่างแรกนะครับผม มันมาจากไหน ซึ่งตรงนี้เนี่ยรวมไปถึงว่ามันมาเมื่อไหร่แล้วมาโดยใคร
Second, what did I do to it, including how and by whom?
และตัวบริษัทเองนะครับผมทำอะไรกับมันมาบ้าง
And three, where did I send it, including when and to whom?
ต่อมานะครับผมส่งไปต่อที่ใครเมื่อไหร่แล้วโดยใครครับ
The Federation of Thai Industries found that as much as 40% of the supplement and cosmetic products being sold in Thailand might be fake or adulterated.
สภาอุตสาหกรรมในประเทศไทยนะครับผมพบว่า 40% ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและเครื่องสำอางนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารเจือปน แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ปลอมเป็นของปลอมครับ
So think about that for a second. 40%.
40% นะผมลองนึกดูนะครับผม
As a consumer in Thailand, your chances of getting a good product are barely any better than winning a coin toss.
การเป็นผู้บริโภคในเมืองไทยเนี่ยการที่เราจะได้จ่ายเงินและได้ผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยมันเป็นเหมือนการเสี่ยงดวงเลยอ่ะเหมือนกับเราโยนเหรียญเสี่ยงทายหัวก้อยกัน
And as we see from these other stories, the consequences of purchasing a bad product can be severe.
จากเรื่องแรกที่คุณแซมเล่าให้ฟังอะครับผมการที่เราทานผลิตภัณฑ์ที่มีสารที่ไม่ดีเข้าร่างกายเราเนี่ยผลที่มันตอบกับเราเนี่ยเป็นผลที่ค่อนข้างร้ายครับ
And our own consumer research supports the idea that consumers in Thailand are craving information.
จากการทำงานวิจัยของเรานะครับผมเราพบว่าผู้บริโภคในประเทศไทยอะครับผมมีความต้องการที่จะทราบเกี่ยวกับข้อมูลครับ
Now, more specifically, among consumers of dietary supplements in Thailand,
อันนี้จะเจาะจงนะครับผมในกลุ่มผู้บริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในประเทศไทยครับ
95% say that food safety is important to them.
95% บอกว่าความปลอดภัยของอาหารเนี่ยมีความสำคัญกับเขาครับ
But 76% say that companies do not do a very good job of providing information about their products.
แต่ 76% บอกว่าผลิตภัณฑ์บริษัทต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกกระบวนการผลิตมากพอครับผม
Now, even more than the global consumers, the consumers in Thailand, 90% would be willing to pay more for products that they know are safe.
ถ้าเทียบกับผู้บริโภคทั่วโลกแล้วเนี่ยผู้บริโภคในเมืองไทยนะครับผม 90% เนี่ยยินดีจะจ่ายเงินมากขึ้น ถ้ารู้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นปลอดภัย
We go above and beyond industry standards when testing our products for safety.
แล้วเรานะครับทำเหนือและสูงกว่ามาตรฐานทั่วไปเวลาเราพูดถึงเรื่องความปลอดภัยครับ
We use state-of-the-art equipment operated by talented scientists to test for even the tiniest traces of unwanted contaminants.
เราใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ซึ่งดำเนินการโดยนักวิทยาศาสตร์ที่เก่ง เพื่อตรวจสอบหาสิ่งแปลกปลอมที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ครับผม
And all of these results are tracked with numbers.
แล้วสิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับผมโดน track หรือโดนติดตามด้วยหมายเลขครับ
Every raw material, finished product, and package gets a number.
ทุกๆ อย่างมีหมายเลขหมด ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบต่างๆ ผลิตภัณฑ์ที่ทำเสร็จแล้ว หรือว่าแพ็กเกจอะไรต่างๆ ที่โดนสร้างขึ้นมาครับ
And with those numbers, we can tell the who, what, when, where, and how of our products.
และด้วยตัวเลขเหล่านั้นเราสามารถรู้ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กับผลิตภัณฑ์นั้นๆ ครับผม
And so the big difference with Nutrilite is one that we control, especially with our botanical ingredients, we control the entire length of the supply chain.
แต่ว่าสิ่งที่เราทำนี่ก็คือว่าโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นเกี่ยวกับพันธุ์พืชและกระบวนการการผลิตเนาะคือเรา control เองทุกๆ อย่างเลย
And one other thing that's particularly unique is the way that we actually capture all of the research and development work and the supply chain qualification work that goes into it.
เรามีการบันทึกเรามีการเก็บข้อมูลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในแต่ละกระบวนการไว้ตลอดครับ
So we have a lot of really talented scientists, but to complement that, we need to have a lot of people like me in quality who are really dedicated to making sure we have systems that connect the finished product to the science.
เขามีนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งมากใช่ไหมแต่นอกเหนือไปเนี่ยต้องมีคนอย่างเขาที่จะคอยตรวจสอบว่าในแต่ละกระบวนการเนี่ยมันเป็นไปตามนั้นไหม
สำหรับ Nutrilite Traceability ครับ เราสามารถที่จะติดตามตรวจสอบนะครับ ได้ตั้งแต่step แรก ไปจนกระทั่งถึงการผลิตต่างๆนะการบรรจุต่างๆ จนกระทั่งถึงมือของคุณแล้ว คุณผู้บริโภคทั้งหลายแหล่นะครับ หรือเรานะครับนักธุรกิจ Amway เนี่ยก็สามารถที่จะย้อนกลับไปตรวจสอบได้นะครับ ซึ่งเหนือกว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับ ทุกทุกผลิตภัณฑ์ครับของ Nutrilite ครับ เรากำลังพยายามนะครับทำกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับนี้นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ จะต้องมาถึงมือผู้บริโภคอย่างเราแน่นอน เรา พร้อมที่จะเปิดให้ทุกๆท่านตรวจสอบย้อนกลับเราสำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแซมคิวกอร์นะครับแล้วก็ผู้แปลภาษารับเชิญด้วย
วิธีการเข้าอัปเดตความรู้เพิ่มเติม 1. เข้าสู่เว็บไซต์ 2. กรอกรหัสนักธุรกิจ Amway 3. เลือกโปรไฟล์ จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ หรือสามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ Amway 1. เข้าสู่เว็บไซต์ Amway 2. กรอกรหัสนักธุรกิจ Amway 3. คลิกเลือกเมนูศูนย์การเรียนรู้ 4. เลือกเมนูสตูดิโอ ABO จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ในหัวข้อต่างๆ ได้ตามที่ท่านต้องการ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา